ฝนสั่งฟ้า ปลาสั่งหนอง หนักแน่ฝนช่วงสุดท้าย พายุฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่า ก่อนประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวของปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของเส้นทางของฝน พายุฝนฟ้าคะนอง ก่อนที่จะเริ่มประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งนะครับในวันนี้ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะเป็นวันแรกที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ซึ่งจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาก่อน จากปัจจัยคือลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามานะครับ และมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝนปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศกัมพูชา พัดนำกลุ่มฝนเข้าสู่บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ดังนั้นจึงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ สิบห้า ตุลาคมถึง สิบหก ตุลาคมจะจะเริ่มจากอีสานทางตอนล่างก่อนนะครับ หลังจากนั้น สิบเจ็ด ตุลาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม จนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม โดยจะเริ่มจากอีสาน ตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคใต้ รวมถึงภาคเหนือ ก็จะได้รับฝนกันนะครับ หลังจากที่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมา ในช่วงแรกคาดว่าจะมีฝนยาวๆตลอดทั้งเดือนตุลาคมนะครับล่าสุดโมเดลปรับใหม่แล้วนะครับ ฝนรอบนี้คาดว่าจะเป็นฝนชุดสุดท้าย ฝนสั่งฟ้าปลาสั่งหนอง ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ หลังจากมีฝนตกฟ้าคะนองในช่วงนี้ เรียกกันได้เลยนะครับว่าบางพื้นที่ก็จะเป็นลักษณะของฝนปนหนาว ซึ่งจะมีลักษณะของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ จะเริ่มจาก สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะเห็นบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ระหว่าง หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันสิบหก เฮกโตปาสคาลที่แผ่ลงมาปกคลุม แต่เส้นยังไม่ต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้ว่าจะลึกไปบ้าง แต่ในด้านของเส้นบริเวณความกดอากาศสูง เป็นเส้นที่ไม่สูงมากนักนะครับ ในระยะแรก มวลอากาศเย็นจะค่อยๆแผ่ซึม ลุกไล่ความชื้นลงฝั่งล่างดังนั้นฝนจะไล่ตกจากบริเวณพื้นที่ฝั่งบน มาสู่ฝั่งล่าง จากแนวปะทะอากาศ ก็จะทำให้มีอากาศเย็น ช้อนกับอากาศร้อนชื้น เกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และในบางพื้นที่เกิดโดยรวดเร็วและรุนแรง อาจจะทำให้เกิดลมกระโชกแรง และฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ จะเริ่มจากในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมในทุกภาคนะครับ จนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หลังจากนั้นในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุม ซึ่งคาดว่าจะเป็นตลอดทั้งช่วงเลยนะครับ ดังนั้นก็เตรียมความพร้อมรับมือ ในด้านของการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการกันต่อไปนะครับ ขอให้ติดตามการอัปเดตในด้านของพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนในวันนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน บริเวณประเทศไทยทางตอนบน จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ประเทศไทยทางตอนล่าง อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ สาเหตุและปัจจัยของฝน เนื่องจากในด้านของลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และทะเลอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักบางพื้นที่ ขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง ปกคลุมบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชนประเทศไทยทางตอนบน ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง สำหรับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้หางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง พยากรณ์อากาศ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาค จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ส่วนมากจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากบริเวณนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร และอำนาจเจริญ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก รวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณชลบุรี ระยอง และจันทบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ